ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการค่ะได้มีการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะในโครงการศึกษาวางแผนแม่บทนำเสาไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินค่ะ โดยที่ห้องประชุมชั้น 2 โรงแรมเดอะคัลเลอร์ลิฟวิ่งถนนเทพารักษ์ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะนางสาวณัฐธิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เป็นประธานในการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนโครงการศึกษาวางแผนแม่บทและออกแบบรายละเอียดเพื่อนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 3 โดยที่ประชุมนะคะได้มีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้นำชุมชนประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอพระประแดงประมาณ200คนนะคะได้เข้าร่วมการประชุมค่ะ โดยมีนายกวินโตวงศรีเจริญกรรมการบริษัท Active Consultant ประเทศไทยจำกัดที่ปรึกษาได้เป็นผู้กล่าวรายงานการประชุมนะคะ พร้อมด้วยนางสาวชุติมาสินธนาวีวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของบริษัทได้มาบรรยายสรุปให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว ทางนี้นะคะโครงการเกิดจากแนวคิดสมัยนายชนสวัสดิ์อัศวเหมได้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการโดยมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายพร้อมคณะผู้บริหารค่ะได้ดำเนินการสานต่อผลักดันโครงการเพื่อให้ชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะได้รับประโยชน์สอดคล้องกับนโยบายการสนับสนุนการปรับภูมิทัศน์ถนนและทางเท้าในเขตเทศบาลให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชนและเป็นโครงการนำร่องขั้นพื้นฐานค่ะก่อนที่จะขยายต่อไปยังเขตชุมชนหนาแน่นต่างๆในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ไฟฟ้าไปได้กว่าปีละ
วาทินเป็นประธานชุมชนร่วมสามัคคี รู้สึกดีใจที่เราได้มารับรู้รับฟังเรื่องสายไฟฟ้าจะลงดิน ตั้งแต่นายกเอ๋จะทำแล้วแต่ตอนนี้ก็มีคุณนันทิดาแก้วบัวสายเป็นนายกอบต.มาประสานงานแทนเราก็รู้สึกว่าดีใจอะเนาะปากน้ำจะได้เจริญแล้วก็จะได้ทิวทัศน์น่ามองด้วยค่ะ